ก็ภูมิใจ ที่จะรักษา ระบบของ Siriraj รวมทั้งจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์แล้วก็เป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นประชาชน ทั่วๆไป ตามที่สมเด็จพระราชบิดาท่านมีรับสั่งเอาไว้ ให้เป็นคนธรรมดาทั่วๆไป นั่นนะฮะผมมีความภูมิใจที่เป็นลูก Siriraj เป็นศิษย์ Siriraj พร้อมที่จะทำอะไรให้ ด้วยความรัก Siriraj อยากจะตอบจะแทนอยากให้ Siriraj อยู่ตลอดไป เพื่อเป็นสมบัติของประเทศชาติ สมบัติของ ประชาชนทั่วๆไปที่ได้มาพึ่งพา Siriraj ก็ขอให้ Siriraj อยู่ยงคง ตลอดไปชั่วตราบที่แม่น้ำเจ้าพระยายังไหลบ่าผ่าน Siriraj อยู่ เราต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ย คนก็เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง นะฮะ จะให้ไปเหมือนกับคนสมัยก่อนซึ่งมีความเครียดน้อย คนปัจจุบันต้องต่อสู้มากกระทั่งนักเรียนแพทย์ที่เข้ามารุ่นหลังๆนี่ก็เปลี่ยนไปมาก ไม่เหมือน รุ่นเดิมๆที่เข้าปฏิบัติมา แต่ว่าในฐานะที่เป็นอาจารย์หรือเป็นรุ่นพี่ ก็ต้องพอใจในการเปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องยอมรับ มีอะไรก็ ต้องแก้กันไปสอนกันไป เพื่อว่าต่อไปนอกจากจะเป็นแพทย์ที่ดีของสังคมแล้วที่จะออกไปแล้ว นะฮะในด้านวิชาการก็ไม่ห่วงในด้านปฏิบัติก็ไม่ห่วง แต่ห่วงในด้านที่ ความรู้สึกของแพทย์รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีไม่หนักแน่นหรือยั่งยืนเหมือน คนสมัยก่อนเพราะมันมีปัญหาเข้ามาแยะ แต่ว่าในรุ่นพี่และรุ่นจารย์ก็ต้องพอใจค่อยประคับประคองไปเพราะวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะโต เพื่อจะได้ดูแลสถาบันของเรา มีคณะแพทยศาสตร์ Siriraj และโรงพยาบาล Siriraj ให้อยู่ต่อไปได้